อีลอน มัสก์ในฐานะหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก อีลอน มัสก์สามารถควักเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อบ้านหรูหราหลังใดก็ได้ที่เขาต้องการ หลังจากขายทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ของเขา และย้ายไปเท็กซัสในปีที่ผ่านมา อีลอน มัสก์ผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี อี โอ ของเทสลาเปิดเผยเมื่อต้นเดือนมิถุนายนว่า ตอนนี้เขามีบ้านเพียงหลังเดียว และบ้านหลักของเขาคือบ้านเลขที่ ห้าสิบ บ้านกล่องเล็กราคา สองแสน เหรียญที่เขาบอกว่าเช่าจากบริษัท SpaceX บริษัทจรวดของเขา บ้านหลังเล็กนี้มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกสุดเจ๋ง เช่น ครัวขนาดใหญ่ พร้อมตู้เย็นขนาดใหญ่ อ่างล้างจานคู่พร้อมเตาอบวิว เครื่องล้างจาน ไมโครเวฟ และตู้เก็บของแบบเชคเกอร์ ห้องน้ำพร้อมฝักบัวแบบลึก อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้าแบบตั้งโต๊ะ เคาน์เตอร์ขนาดใหญ่ กระจกมีไฟส่องหลัง และประตูบานเลื่อนแบบยุ้งฉาง ห้องนั่งเล่นขนาด สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางฟุต พร้อมประตูและหน้าต่างบานใหญ่ พื้นคอมโพสิตไม้กระดานกว้าง built-in ที่รีดผ้า เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า เครื่องทำความร้อน และเครื่องปรับอากาศ พร้อมรับประกันค่าสาธารณูปโภคที่ต่ำมาก ปัจจุบันเขามีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ และคุ้นเคยกับอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ มัสก์มีบ้านมูลค่ารวม เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ ทั่วบริเวณลอสแอนเจลิส เขาทวีตในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ ว่าเขาจะไม่เป็นเจ้าของบ้าน และเป็นไปตามคำสัญญาของเขา อีลอน มัสก์กำลังจะกลายเป็นเจ้าของบ้าน ตอนนี้มัสก์เกือบจะทำตามสัญญาที่วางไว้แล้ว โดยขายอสังหาริมทรัพย์ หก แห่ง จากทั้งหมด เจ็ด แห่งของเขาในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ มัสก์ขายอสังหาริมทรัพย์ สี่ แห่งในเบลแอร์ ในราคารวม หกสิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านดอลลาร์ ที่เขาใช้ไปในตอนแรก ห้าสิบห้า ล้าน ในทรัพย์สินที่ซื้อระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยรวมแล้ว มัสก์ทำกำไรได้ประมาณ สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ จากการขายบ้านในปีที่ผ่านมา บ้านหลังเดียวที่ผมเป็นเจ้าของคือบ้านอีเวนต์ในย่านเบย์แอเรีย ถ้าผมขายมันไป บ้านหลังนี้คงไม่ค่อยมีคนใช้ เว้นแต่จะซื้อให้ครอบครัวใหญ่ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้สักวันหนึ่ง มัสก์กล่าว ในอีกไม่กี่วันต่อมาว่า เขายืนยันว่าได้นำบ้านหลังนี้ออกมาขายแล้ว ผมตัดสินใจขายบ้านหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ เพียงแต่ต้องการมอบให้ครอบครัวใหญ่ที่จะอาศัยอยู่ที่นั่น มันเป็นสถานที่พิเศษ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามัสก์เช่าบ้านหลังอื่นอยู่หรือไม่